ดวงการเงินของคนเกิดพุธกลางคืนในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจจากช่องพลังใจดูดวงนะครับในช่วงเมษายนนี้เป็นพลังงานแห่งความกตัญญูนะดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษากลับหาพ่อหาแม่ญาติพี่น้องของเราเพื่อเสริมสร้างความสุขเสริมสร้างพลังใจก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปการเงินนะครับเราก็จะมีไพ่น้องใหม่นะครับสองชุดเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างโดดเด่นนะครับด้านหลังที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นการที่เรามาเสริมในเรื่องของพลังงานนะครับจะดูคู่กับไพ่ยานโลกนะและไพ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับก็จะเป็นไพ่พักใจซึ่งทางทีมงานคุณเต้พลังใจและรวมถึงคุณเต้พลังใจด้วยนะร่วมกันสร้างไพ่พักใจนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมพลังงานในเรื่องของการกระทำต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าเงินช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วโชคลาภของเราหรือโชคของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับสิ่งที่เราควรที่ต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภต้องระวังเรื่องอะไรนะ และสำคัญเลยนะครับเลขมงคลนะเลขมงคล Lucky Number จะเป็นเลขอะไรเสริมดวงในเลขตัวไหนและจะเสริมเราได้อย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับคนเกิดพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาช่องทางแล้วก็มีความอดทนกับอะไรอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันลุล่วงไปได้ดีนะครับในเรื่องของการจัดการต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นถึงช่องทางต่างๆอย่างไรมากกว่านะในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันค่อยๆหาลู่ทางเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มหาความเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในการหาช่องทางในการหาการจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับเปลี่ยนหาวิธีการอย่างไรให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันดีมากขึ้นในเรื่องของการจัดการ ทางในเรื่องของการเงินทางในเรื่องของโอกาสต่างๆบางอย่างมันก็สำเร็จได้บางอย่างมันก็อาจจะต้อง ใช้ใจที่จะต้องเข้มแข็งนิดนึงเพื่อจะขจัดปัญหาต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นและมันทำให้รู้จักการจัดการแก้ไขแล้วก็ยอมรับสิ่งที่มันเป็นนะครับในเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นนะอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในช่วงช่วงนี้เราก็ต้องใช้ใจของตัวเรานี่แหละต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าแล้วโชคของเราเนี่ยมันโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับ ในเรื่องของโชคเนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พลังงานในด้านจิตใจของตัวเราซึ่งมันจะส่งผลนะในเรื่องของรูปแบบนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆที่กำลังมีเข้ามาแต่ว่าโอกาสเหล่านี้มันจะค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะมันจะมากับในรูปแบบที่อาจจะเจอเรื่องร้ายก่อนและกลับกลายมาเจอเรื่องดีนะครับเหมือนคล้ายๆฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอดังนั้นหากเราในห้องช่วงนี้มันเจอปัญหาหนักๆเยอะๆนะครับให้เรารับรู้ว่าเราจะได้เรื่องโชคเกี่ยวกับผู้คนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเริ่มมีโอกาสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมและมันทำให้เรา สามารถตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการเงินในในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าเอ่อเราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องโอกาสต่างๆมันเริ่มมีเข้ามาแล้วแต่ว่า ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นความสมดุลของชีวิตของคนเราอาจจะเจอเรื่องร้ายๆบ้างแต่เรื่องดีๆก็จะตามมาด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของช่องทางการเงินของเราเนี่ยมันจะมาจากช่องทางไหนบ้างนะครับดูพลังงานช่องทางแรกนะแล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ในเรื่องของช่องทางการเงินนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของผู้คนแล้วก็ครอบครัวนะครับที่คอยช่วยสนับสนุนตัวเราให้มันผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้การได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมาจากคนในครอบครัวที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราเนี่ยจากสิ่งที่เรารู้สึกรอคอยรู้สึกไม่รู้จะทำไงเคร่งเครียดเหมือนครอบครัวเห็นก็จะมีการช่วยเหลือสนับสนุนให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวยากลำบากอะไรบางอย่างไปได้นะครับ ช่องทางที่สองนะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสถานที่ทำงานนะแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของการได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากครอบครัวอย่างเดียวอาจจะมาในเรื่องของสถานที่ทำงานต่างๆนะที่เราทำอยู่ที่เราได้ไปพบไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับอาจจะเห็นถึงความทุกข์ร้อนของเราเห็นถึงศักยภาพของตัวเราและก็มีการสนับสนุนช่วยเหลือกันแล้วก็ทำให้เราขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้มันไปทิศทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้เราตัดสินใจให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของช่องทางที่มันเข้ามาก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหนแล้วก็ เนื้ออื่นสิ่งใดที่ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นคือเรื่องของจิตใจต้องสร้างพลังใจตัวเองให้ดีในเรื่องของการที่ได้ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยความสามารถของตัวเราและเรื่องต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของการที่เราจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเราต้องระวังเรื่องอะไร ในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของผู้คนในเรื่องของการจัดการนะไพ่ขึ้นว่าเป็นการตัดสินใจของตัวเรามากกว่าในเรื่องของการที่เราใช้ความคิดนะครับบางทีเราตัดสินจาก อดีตที่มันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการที่เราผ่าน ในเรื่องของประสบการณ์หลายๆอย่างที่มันเข้ามามันทำให้มันบดบังบางอย่างนะทำให้เรามองไม่เห็นถึงความเป็นจริงบางอย่างมันเลยทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดในบางเรื่องนะครับดังนั้นต้องใช้สติเป็นอย่างมากที่จะจัดการแก้ไขปัญหาอย่าเอาความคุ้นเคยของเรามาตัดสินใจแบบเต็มร้อยนะครับก็ต้องมีการที่ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เชี่ยวชาญกับสิ่งที่เราตัวเองทำหรือว่าการบริหารการเงินก็ดีการทำงานก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วและเราก็อย่าปล่อยให้มันหลุดมือจากการตัดสินใจที่อาจจะคิดน้อยเกินไปและเกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้การเงินของตัวเราเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นนะครับ อะดูซิในเรื่องของการกระทำก่อนไพ่ขึ้นการสร้างแรงดึงดูดการสร้างความรู้สึกที่ดีความสุขการสุขการเติมเต็มนะครับแล้วก็การเริ่มต้น การกระทำต่างๆในเรื่องของการเงินในห้วงช่วงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างพลังงานจิตใจตัวเราเป็นทุนเดิมนะการเริ่มต้นจะทำอะไรบางอย่างหรือโอกาสต่างๆนานาเริ่มมีเข้ามาเราก็ต้องมีการจัดการในเรื่องของการกระทำต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จการกระทำต่างๆให้มันเกิดจากใจของตัวเราที่มีความยินดีที่จะทำและต่อสู้บักบั่นฝ่าฟันนะในเรื่องของการกระทำต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะในเรื่องต่างๆอย่าไปย่อท้อนะไพ่คิดว่าเก็บซ่อนความรู้สึกมันเจอเรื่องหลายๆอย่างแต่เราก็ต้องมองถึงโอกาสที่มันเข้ามาและเริ่มต้นลงมือทำอย่างเต็มที่คนที่มาช่วยเหลือคนที่มาเกื้อกูลเราก็ยินดีที่จะรับและก็ค่อยๆที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนกันไปนะเราเกื้อหนุนเขาเขาเกื้อหนุนเราเพื่อจะ หนุนนำในวิกฤตปัญหาต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเทพเทวานะครับในการมูเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความใจร้อนพลังงานความร้อนแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของพยงหมายถึงการกระทำเรื่องกฎแห่งกรรมอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆที่มันเข้ามาชนพอดีในห้วงช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะได้รับบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยพอใจแต่เรื่องดีๆก็จะกลับไหลเวียนเข้าหาตัวเราให้เราเร่งสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญกุศลเอาไว้นะครับบุญที่เราทำจะหนุนนำให้ในเรื่องของการเงินให้เรื่องของโชคลาภต่างๆที่จะสามารถบังเกิดขึ้นกับตัวเราได้มีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากบางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขวัญและพลังใจให้มันไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราและให้เกิดความสำเร็จดังนั้นหากเราไม่ยอมแพ้และต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นจะทำให้เราเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการเงินของเรา ในเรื่องของการเงินนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมานะครับเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเป็นเหมือนครูที่สอนเราให้เราเกิดความเก่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็เกิดการเรียนรู้และให้เราพัฒนาตัวเองให้นำมาสู่ในเรื่องของความปังในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วไม่มีสิ่งที่มันผิดพลาดสิ่งที่มันแย่กับชีวิตจนเกินไปแต่เราจะมองมุมไหนแก้ไขในมุมใดและผ่านพ้นมันไปให้ได้ณปัจจุบันจนถึงอนาคตจะเกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเจอหลายๆอย่างแต่เราต้องเสริมสร้างพลังใจตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่เราจะดูเลขมงคลก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพลังใจดูดวงนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นพลังใจให้ซึ่งกันและกันนะเป็นพลังใจให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เลขมงคลของคนเกิดพุธกลางคืนดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับสำหรับคนเกิดพุธกลางคืนไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดเลขหกนะครับแล้วก็เลขสามเลขหกนะครับเลขเจ็ดเลขหกเลขสามนะครับเป็นเลขมงคลและเป็นเลขของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเรานะครับจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาอยู่นะครับหรือมีจิตใจศรัทธาใน เทพองค์ใดองค์หนึ่งก็จะประสบความสำเร็จ หรือเราอธิษฐานอะไรกลางอากาศไปก็จะเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เมื่อเรานำเลขเหล่านี้เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ เอาไว้ด้านหลังโทรศัพท์ก็ได้ เป็นการเสริมความมงคลให้กับตัวเราในห่วงช่วงเดือนนี้ เป็นพลังใจให้นะครับ